ทางมาวัดการ้องนะครับ อยุธยา วัดการ้อง
ภัตตานิ
ครับ
สะปะริวารานิ
เบิ่งทางวัดนะครับ
ภิกขุสังฆัสสะ
21 ครับ 21
ข้างในมันเย็น คือไปเสี่ยงโชค
อ๋อ ข้างในเย็น
ข้างในคือเย็น